กราบสวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Goo Invest News ครับ สำหรับสรุปข่าววันนี้ สัญญาณซื้อทองฟื้น คาดเฟดใช้ยาแรงแค่ระยะสั้น แต่ปลายปีอาจชะลอขึ้นดอกเบี้ย สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคาร โดยตลาดถูกกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ รวมทั้งการที่นายคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ หนึ่งในคณะผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดสนับสนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50% ในการประชุมทุกเดือนเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ทางด้าน YLG เผย เริ่มมีสัญญาณซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ไม่หวั่นเฟดยังมีแนวโน้มขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่อง นักลงทุนมองระยะยาวช่วงปลายปี เฟดอาจลดความร้อนแรงในการขึ้นดอกเบี้ย หวั่นกระทบเศรษฐกิจ แต่เงินเฟ้อจะยังสร้างความกังวลต่อไป ส่งผลนักลงทุนหันเข้าซื้อทองคำส่วนแนวโน้มการเคลื่อนไหวราคาทองคำมองปีนี้ระยะยาวยังทรงตัวสูง ระยะสั้นมองสร้างฐานโซนแนวรับ 1,847 ถึง 1,836 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แนวต้านอยู่ที่ประมาณ 1,869 ถึง 1,909 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ส่วนทองคำในประเทศคาดเคลื่อนไหวในกรอบ 29,650 ถึง 30,850 บาทต่อบาททองคำ ทั้งนี้ราคาทองคำที่มีสัญญาณฟื้นตัวแม้ว่าจะมีปัจจัยลบจากการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม ที่เฟดมีสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 0.50% เพื่อสกัดเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูง แต่นักลงทุนยังคาดอีกว่าหลังจากนั้นในเดือนกันยายนเป็นต้นไปเฟดอาจจะลดความร้อนแรงในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไป เพราะหากปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบรุนแรงต่อเนื่องอาจจะส่งผลกระทบต่อภาวะเงินกู้ของสหรัฐที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเช่นกัน ขณะเดียวกันการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอัตราที่สามารถทำได้ก็ไม่อาจสกัดเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นในปัจจุบันให้ปรับลดลงมาในระดับที่ต้องการได้ ดังนั้นนักลงทุนจึงมีความกังวลและยังให้น้ำหนักการลงทุนกับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยสำหรับคำแนะนำนักลงทุนในช่วงนี้มองว่าราคาทองคำมีโอกาสเคลื่อนไหวไปที่แนวต้านที่ 1,869 ดอลลาร์ต่อออนซ์ หากผ่านไปได้จะไปที่แนวต้านถัดไปที่ 1,909 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ส่วนแนวรับมองที่ 1,847 ดอลลาร์ต่อออนซ์ และแนวรับถัดไปที่ 1,836 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับทองคำในประเทศมองว่ากรอบการเคลื่อนไหวที่ 29,650 ถึง 30,850 บาทต่อบาททองคำ ทางด้านนักวิเคราะห์มองว่าปีนี้ราคาทองคำยังคงทรงตัวในระดับสูง เช่นปีที่แล้ว แม้ว่าระหว่างทางมีการปรับฐานเพื่อทำกำไร แต่ปัจจัยสนับสนุนที่ยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะเรื่องเงินเฟ้อก็จะทำให้ปีนี้ทองคำยังคงทรงตัวในระดับสูงต่อไป และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวรอบโลกที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำในวันนี้ครับสำหรับท่านใดนะครับยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำสื่อดีๆแบบนี้ให้สมาชิกทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ Goo Invest Trade ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ